ในตัวโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยถ้ามันมีแค่ถนนระบบการขนส่งทางรางระบบการขนส่งทางท่อถ้าทุกอย่างมันจบแค่นั้นอะตัวโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้นานแล้ว แต่ทุกอย่างในตอนนี้โครงการแลนด์บริดจ์ที่มามันพ่วงนิคมอุตสาหกรรมพ่วงมาเพื่ออะไร เพื่อมันเป็นการต่อยอดในโครงการเนี้ยนะแต่ทีนี้เนี่ยพื้นที่ในวิถีการเกษตรของอำเภอพะโต๊ะนี่เราพูดถึงอำเภอพะโต๊ะเนาะ เป็นวิถีทางการเกษตร ในการทำการเกษตรเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบทั้งดินต้องดีน้ำต้องสมบูรณ์อากาศต้องบริสุทธิ์ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบในการประกอบวิถีของการเกษตร บางที่ดินดีแต่น้ำมันไม่มีอีกล่ะ แต่พะโต๊ะมันมีทรัพยากรทุกอย่างที่มันสมบูรณ์เพียบพร้อมในการทำการเกษตรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนของคนในพื้นที่ ทั้งดินทั้งน้ำทั้งอากาศทุกอย่างเป็นองค์ประกอบและตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราเพาะปลูกอะไรก็ขึ้นเพาะปลูกอะไรก็งาม และพืชเศรษฐกิจของเราในตอนนี้ทั้งมังคุดทั้งทุเรียนผลไม้อื่นๆเราไม่ต้องพูดถึงเราพูดแค่ตัวตรงเนี้ยมังคุดทุเรียนตอนนี้พะโต๊ะเป็นแหล่งผลิตตรงนี้เพื่อการส่งออกด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาไว้แค่บริโภคภายในประเทศเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม ซึ่งถ้าในโครงการนี้มันเกิดเนี่ย จะบอกว่าเป็นการพัฒนาประเทศเหรอ พัฒนาทางด้านอื่นก็ได้ที่มันทำให้ประเทศเจริญเช่นการขยายตลาดการขนส่งสินค้าให้เราสิขยายการส่งออกทุเรียนสิขยายการส่งออกมังคุดให้ไปทั่วประเทศเลย ไปทั่วโลกเลย ก็ได้ก็เป็นการพัฒนาอาชีพที่ยั่งยืนให้กับคนในพื้นที่ เหมือนคำว่าโรงงานสร้างที่ไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้องค์ประกอบ ดินไม่ต้องดีก็ได้ น้ำไม่ต้องสมบูรณ์มากก็ได้ อากาศไม่ต้องบริสุทธิ์ก็ได้มันก็เพาะปลูกได้ไอโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย แล้วนี้จะมาแย่งพื้นที่ทางการเกษตรของ ประชากรในพื้นที่เพื่ออะไรเพื่อข้ออ้างว่าเกิดความเจริญเหรอ
เข้ามาแล้วอะไรหายไป หายไปหมด
ถ้าพอ นิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้น แน่นอน ที่ดินทำมาหากินหายไปผู้คนต้องอพยพย้ายถิ่นฐานอีกมากมาย ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม้แหล่งต้นน้ำ สัตว์ป่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหายไป
ท่องเที่ยวหายไหม
ถ้าอันนี้เราพูดถึงพะโต๊ะเนาะถ้าไปทางฝั่ง ท่าเรือสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นแหลมริ้วหรืออ่าวอ่างก็ดีการประมงวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านของเขาก็หายไป ทีนี้ก็มันก็เกิด ข้อเดียวกันก็คือเกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานไร้ที่อยู่อาศัยไร้อาชีพที่มั่นคง ในการที่จะ
ท่องเที่ยวล่ะ
การท่องเที่ยววิถีการท่องเที่ยว ใครมันจะมาเที่ยวในโซนนิคมอุตสาหกรรม ใครจะไปเที่ยวในแหล่งท่าเรือไปชมอะไรอะไปชมท่าเรือเหรอแหล่งธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสูญหายแล้วมันไม่สามารถจะเรียกร้องกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิมได้พูดง่ายๆโครงการนี้กำลังทำลายวิถีชีวิต ของคนในพื้นที่ไม่ว่าจะทางฝั่ง ระนองก็ดีทางฝั่งหลังสวนก็ดีในตัวอำเภอพะโต๊ะเองก็ดี
พรบ SEC สัมปทาน50 ปี
แล้วหลังจากนี้ถ้าโครงการนี้มันเกิดขึ้นมาได้จริง กฎหมายทั่วๆไปที่ใช้ใน ประเทศไทย มันกำลังจะใช้ไม่ได้ในเขตพื้นที่นี้ กฎหมายตัวต่อไปที่จะใช้ในพื้นที่นี้ ถ้าลองไปศึกษาดูดีๆมันจะเกี่ยวข้องกับคำว่า SEC SEC คืออะไรประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลลองอยากจะให้ พี่น้องประชาชนหลายๆท่านลองไปศึกษาดูว่ามันจะทำให้มีผลอย่างไรบ้าง มีผลกระทบกับคนในพื้นที่อย่างไร บอกถ้าในความคิดแบบชาวบ้านเลยนะตอนนี้จากที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบ โครงการนี้ กำลังสร้างความวิบัติให้กับคนในพื้นที่หลายๆคนบอกว่า อย่าถ่วงความเจริญ อย่าเห็นแก่ตัว เสียสละ ถ้าคนที่ไม่โดนโครงการนี้ ทุกคนพูดได้ เพราะคุณไม่ได้รับความเดือดร้อนตรงนั้นโดยตรง แต่ทีนี้ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจยอมรับความเป็นจริง และคิดถึงใจเขาใจเรา ว่าถ้าวันหนึ่ง เรามีที่ดินทำกินอยู่ตรงเนี้ยและมีที่เดียวตรงนี้ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงรุ่นเราและวันหนึ่งโครงการนี้ ก็กำลังจะมา เอาที่ตรงนี้ไปทั้งหมดโดยที่บ้านก็ไม่มีละที่ดินก็ไม่มีละทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลย ได้รับค่าเวรคืนนิดๆหน่อยๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะเจริญ จะเกิดการจ้างงาน แล้วณปัจจุบันนี้เรามีกินมีใช้อยู่กับ อาชีพของเราที่มั่นคงตอนนี้อยู่แล้วการจ้างงานที่คุณหมายถึงคือการให้เราไปทำงานในโซนนิคมอุตสาหกรรมเหรอมันยั่งยืนไหมมันไม่ได้ยั่งยืนการพัฒนาประเทศให้มันเจริญมันต้องพัฒนาที่พื้นฐานของคนรากหญ้าในพื้นที่ให้มันเจริญก่อน ถ้าในความคิดส่วนตัวโครงการนี้เป็นการเอื้อให้กับนายทุนและผู้ประกอบการบางส่วนเท่านั้นที่มันจะทำให้เจริญ แต่ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับคนในพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มันกำลังจะสูญหายไป ตลอดกาล พูดง่ายๆว่าตอนนี้มันกำลังทำความวิบัติมาสู่ ภาคใต้ของเรา เพราะถ้าดูดีๆแล้วถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะชุมพรและระนองเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบ โครงการนี้ถ้าอยู่ภายใต้พรบ SEC นั่นหมายถึงว่า ชุมพร ระนอง นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี จะถูกควบคุมใช้ด้วยพรบนี้เหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าเขตพื้นที่ 4 จังหวัดนี้สามารถขยายพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมได้เท่าที่จำเป็น นั่นหมายถึงมันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ โดยที่ประชาชนได้อะไร ได้ค่าเวรคืน แล้วก็ถูกขับไล่ออกจากที่เพื่อไปส่งต่อ ต่อยอดนิคมอุตสาหกรรม แล้วสิ่งที่ประชาชนได้รับคืออะไร เกิดการจ้างงานในโรงงาน เคยลงมาถามประชาชนในพื้นที่หรือไม่ ว่าเขาต้องการหรือไม่การไปทำงานในพื้นที่โรงงานตรงนั้น ซึ่งวันดีคืนดีอยู่มาวันไหน อาจจะตกงานก็ได้ พอเราอายุมากขึ้น ถามว่าไอโรงงานนั้นน่ะเขาจะจ้างเราเข้าไปทำงานหรือเปล่า ผู้สูงอายุล่ะ เขาจะเข้าไปทำอะไร มันไม่มีความสามารถที่จะเข้าไปทำงานตรงนั้นได้แล้ว อาชีพที่ยั่งยืนสูญหายไป นี่แหละ จะเกิดภาระอีกอย่างหนึ่งจะกลายเป็นคนว่างงาน คนไม่มีงานทำแล้วก็ผู้มีรายได้น้อย ซึ่งก็จะเกิดผลพวงอีก พอไม่มีงานทำไม่มีรายได้ เป็นผู้มีรายได้น้อย เป็นภาระของประเทศอีก
ตอนนี้เราทำอะไรอาชีพ
แล้วตอนนี้เราทำอาชีพอิสระเป็นนายของตัวเอง มีลูกน้อง ลูกน้องเหมือนที่ในสวนเนี่ย เราไม่ได้จ้างลูกน้องแรงงานต่างด้าวด้วยนะ เราจ้างลูกน้องคนไทยด้วย มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยนี่แหละ เป็นคนงานมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เขาก็มีรายได้ มีงานทำแล้วเรามีบ้านให้อยู่ เจ็บไข้ไม่สบายเรารักษา ค่ารถตอนมาเราก็จ่าย ค่าน้ำค่าไฟเราก็ให้ สวัสดิการดีกว่าโรงงานอีก ถึงทุกปีเรามีการจ้างงาน ถึงถามว่าสิ่งที่คุณเอามาให้เราอ่ะ
เราต้องการ
คุณถามคนในพื้นที่หรือยังว่าคนในพื้นที่เขาต้องการหรือไม่ การไปทำงานในโรงงาน จากโครงการนี้จากการไปร่วมเวทีสนขไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือทางรถไฟก็ดีเขาบอกว่าจะเกิดประโยชน์ของคนในพื้นที่คือเกิดการจ้างงานของคนในพื้นที่ ท่านเคยสอบถามความคิดเห็นหรือไม่ว่าคนในพื้นที่ต้องการสิ่งนั้นหรือไม่